สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณพี่เป็นเจ้าของแปลงนานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิดค่ะ ชื่อนิด
อ๋อคุณพี่นิดนะครับ เมื่อก่อนนาแปลงนี้เนี่ย เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็คือข้าวดีด
ข้าวดีด
แล้วก็สารพัดหญ้ายากอ
หญ้า โอ
ยาลายกกอย่างเงี้ย
อ่า
มีหมด
อ่า ครับ
แล้วก็ผักปอดผักปอดมีเยอะนะหน้าที่แล้วอ่ะ
หญ้า ผักปอด เมื่อก่อนปรากฏว่าหลังจากที่เราหมักเทนเดอร์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็พอหมัก พอหมักแล้วก็พอทำแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะ
อ่า
ต้น
สองเกียนห้าสิบ
แปดไร่เนี่ยนะ
แปดไร่
แปลงเนี้ยนะ
ใช่
ปวดหัวเลยเนี่ย
ปวดหัวแล้วก็
เขาได้ยินข่าวว่าวันเกี่ยวไม่มาไม่ใช่เลย
นะ ไม่มา ไม่มาดูเลย
ทำไม
เห็นเห็นแล้วมันมันไม่อยากมอง
ภูมิใจ ไม่อยากมอง เนี่ยนะ
ได้
แปดไร่
แปดไร่ได้ไปสองเกียนห้าสิบข้าวดีดกินเรียบ
โอ้นี่รอบนี้ทำไมมันหนาตุ๊บเลยเนี่ย
โอ้โหรอบนี้
ทั้งข้าวดีดยากอ ผักปอด กินเรียบหน้าที่แล้ว
อ่าแล้วรอบนี้อะ
รอบนี้แทบจะไม่มีเลยเนี่ยผักปอดก็มีขึ้นเนี่ยเห็นเพิ่งจะขึ้นแผ่นๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้นเดียวนะ
แล้วก็เนี่ยมองดูน่าจะเป็นกกเอ้ยเป็นไอ้นั่นเป็นยากอนู่นน่ะทิวๆนู้นน่ะแค่นั้นน่ะ
อ่านกนกกระยางอยู่นู่นนะสูงกว่านกกระยางแล้วข้าวอ่ะโหแต่ใหญ่จริงว่ะ
แตก แตกร่มเต็มร่องเนี่ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
สวยนะ
สวย
สวยมาก สวยพนาบ้านอีกนะ
สวยสวยนาบ้านดีอ่ะ
อืม โอ้โห สวยมากเลยอะ
โหขนาดที่ดอนยังใหญ่ขนาดนี้เลย
แล้วฉีดบงฉีดยาเลยนี่
เอ๊ะ
ติดบ้านคนด้วยเขาไม่ร้องเรียนด้วย
แพ้ต้องแบบนี้
ไม่ร้องไม่ร้อง
เพราะว่าเราไม่มีเคมี
ทำไม
ใช่